ทั้งสองท่านบอกป้องกันดูแลตัวเองเอาไว้ ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบในร่างกายของตัวเอง ไตของท่านแข็งแรง ระบบร่างกายของท่านก็แข็งแรงตาม และแน่นอนว่าสุขภาพกายสุขภาพจิตของคนในครอบครัวของท่านก็จะแข็งแรงตามไปด้วยอีก เห็นไหมคะทุกอย่างมันเป็นโซ่วงจรไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเอง หรือทางสปสช.จะมีนโยบายดีแค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราเองนั่นเองนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ คุณหมอทั้งสองท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนายแพทย์จักริดโง่สิริจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ รวมไปถึงนายแพทย์ภูมิเดชโอภาสเจริญสุข นายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณหมอที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ ในเรื่องของนโยบายต่างๆ ทางสปสช.เองและทางสมาคมโรคไตขอบคุณคุณหมอมาก ไม่ต้องน้อยใจค่ะคุณหมอไปถ่ายรูปไหมคะกับน้องเจมส์ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณหมอนี่เราชมกันเองค่ะ ดิฉันก็ชมคุณหมอหล่อคุณหมอชมดิฉันสวยนะคะเราชมกันเองนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะ ก็แต่ก็ดีใจเพราะว่าแฟนคลับมาเยอะนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อยๆแล้วนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราได้มารู้สักนิดหนึ่งถึงแนวทางในการป้องกันไตของตัวเอง ให้เราห่างไกลจากการเป็นโรคไต อย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะ หลายคนอาจไม่รู้นะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเป็นโรคไตมันสร้างภาระให้กับเรามากจริงๆ ดิฉันเคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ เขาเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิคุ้มกันร่างกายบกพร่อง แต่ว่าไตมีปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณหมอหยุดให้ยาเลย คุณหมอไม่สามารถให้ยาต่อได้ เราไม่สามารถรักษาระบบอื่นได้ในร่างกายเลย เพราะว่าไตรับไม่ไหว เห็นไหมคะว่าไตสำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเลยดีที่สุด ซึ่งวันนี้ถ้ามีโอกาสเดินเข้ามาในบริเวณนี้นะคะ ก็จะเห็นถึงบูธต่างๆที่คุณหมอบอกไปนะคะ มีวิธีการตรวจเบื้องต้นด้วย นี่มีให้ชมให้ชิม อันนี้ฟรีนะคะ เดินลงมาได้นะคะ นอกจากจะ มีทาง คุณเจมมาแล้วนะคะ ก็จะมีน้องพายด้วยนะคะ ที่วันนี้มาให้ความรู้กับเรานะคะ บนเวทีแห่งนี้ต่อไป เดี๋ยวให้ทางแฟนคลับนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพความประทับใจก่อนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่พี่ดาราทั้งสองท่านนะคะ วันนี้ไม่ว่าทางคุณเจมมาเอง แล้วก็น้องพายรินรดานะคะ ที่วันนี้ให้โอกาสนะคะ ได้มาสร้างความตระหนักรู้กับเรานะคะ เร็วๆนี้จะได้มีผลงานของทั้งคู่นะคะ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ด้วยนะคะ ในเรื่องเพราะรักนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราจะคุยเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวแฟนคลับรอสักครู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ทาง เจมานะคะ แล้วก็น้องพายนะคะ ได้ถ่ายรูปสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ นอกจากพูดถึงเรื่องของลำคอแล้วแน่นอนก็พูดถึงเรื่องไตด้วยนะคะ ใจฟูแล้วนะคะ ไตก็ต้องดีตามไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปวันนี้ไม่ว่าจะมาด้วยเหตุผลใดยังไงก็ตามนะคะ แต่อย่างน้อยๆทุกคนได้ความรู้เรื่องของการดูแลไตของเรากลับบ้านไป ขอสักเล็กน้อยเอง สักเล็กน้อย วันนี้กินเค็มลงอีกสักนิดหนึ่งดิฉันก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพราะว่าแฟนคลับรอคอยมานานเหลือเกินอยากจะได้ยินเสียงคิดถึงมากแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงดังๆ ปรบมือต้อนรับนะคะ คุณเจมมาและคุณพายรินรดาบนเวทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังมากนะคะ ดังที่สุดตั้งแต่ดิฉันยืนบนเวทีมาตั้งแต่เช้านี้นะคะ ยังไม่ดังเท่านี้เลยนะคะสวัสดีนะคะน้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
พายสวัสดีค่ะพี่เจมส์นะคะแหมเรียกพี่เจมส์ดูตัวเล็กไปเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเห็นสองคนนี้ทำไมถึงต้องมาด้วยกันคะเพราะอะไร
สวัสดีครับ ครับผม <laughs> เพราะว่าเราสองคนมาจากละครเรื่องเพราะรักครับ
ใช่ค่ะ
เพราะรักนะคะเร็วๆนี้จะได้ดูกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆกำลัง
เอาดูไปแล้ว on air อยู่เลย
on air อยู่เลยใช่ค่ะตอนนี้เหลือ 4 ตอนสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ค่ะใช
ใช่ครับ
ต้องกลับไปดูแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูแล้วยังพอทันไคลแม็กซ์อยู่ใช่ไหมทันอยู่ใช่ไหม
่ ใช่ค่ะ ทันอยู่ค่ะบอกเลยว่ามีแบบไคลแม็กซ์ให้ดูแบบหลายลูกมากๆเลยอยากให้ฝากดู
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องเพราะรัก
เกิดขึ้น
อ๋อเหรอ
ใช่ทีเนี้ยคุณปู่ของบ้านพระเอกก็เลยเอาเราไปเลี้ยงค่ะ
อ่ะ
เพื่อที่จะว่าเป็นแบบว่าเป็นผู้ปกป้องของเขา
ค่ะ อ๋อ
เป็นบอดี้
โอเค
ใช่
การ์ดนี่เอง
เป็นบอดี้การ์ด
ออกเป็นบอดี้การ์ด
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ผมรับบทเป็นนายสิงห์นะครับนายสิงห์ก็คือเป็นนักธุรกิจในคราบของมาเฟียครับผม
ค่ะ โอเค
ทีนี้คือก็อย่างที่บอกไปว่ามีคนต้องการจะปองร้ายนายสิงห์เยอะมากคุณปู่ของเราเนี่ยก็เลยต้องเอาบอดี้การ์ด
ค่ะ อ่ะ
ที่มีสัมผัสพิเศษที่จะเห็น เขาเรียกว่าเห็นถึง
ร้าย
อันตราย
ภัยที่จะเกิด
ที่จะเกิดขึ้น
ล่วงหน้าใช่ไหม
ขึ้น
ใช
เขาก็เล่ยมาดูแลเราครับ
ค่ะ
ดูแลเราไม่พอในฐานะบอดี้การ์ดแล้วก็ดูแลในฐานะเป็นภรรยาด้วยครับ
โอ้ยเป็นภรรยาด้วยเหรอ
ใช่แต่งงานกันตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ยโอ้น่ารักเนอะเพ่ราะฉะนั้นในเรื่องมันก็จะมีทั้งเรื่องของอ่ะความบู๊เพราะมันก็จะมีการป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายต่างๆรอบกายแล้วก็มีเรื่องของความรักด้วย
ค่ะ ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่มีโรแมนติกมี comedy
ใช่คือละครเรื่องนี้ครบรสมากอย่างที่บอกก็คือทั้งบู๊นะครับ
ใช่
มี comedy ด้วย แล้วก็มีดราม่าในเรื่องของความสัมพันธ์และความรักระหว่างครอบครัวด้วยครับ
พูดถึงเรื่องของความรักความประทับใจอยากให้เล่าถึงความประทับใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของพอรักนี้ได้ไหมคะ
โอ้จะบอกว่าตอนถ่ายทำอะค่ะสนุกมากแล้วตัวพายเองก็ได้ลองทำหลาย
อืม อ๋อ
ๆ อย่างที่พายไม่เคยทำเล่นบู๊ต่างๆ
เออใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเราไม่เคยแบบว่าชกต่อยอะไรขนาดนี้
ใช่เรื่องนี้ก็เลยได้ลองทำหลายอย่างมาก ๆ แล้วก็พี่ ๆ นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกท่านน่ารักมาก มันก็เลยมีหลาย ๆ moment ของความประทับใจว่าไปกองแล้วสนุกทุกวันเลยค่ะใช่
อันนี้คือชอบเองแล้วก็ได้เจอพี่เจมส์ด้วย
ใช่ ใช
ใช่ครับ เช่นกั่นอันนั้นคือก็ส่วนตัวผมเองก็ได้เปลี่ยน character ด้วยครับ character ที่ได้เล่นคือตอนแรก
อืมอืม
คิดว่าอย่างแต่พอมาถึงกอง พอมาเจอนักแสดงทุกคน พอมาเจอน้อง พอมาเจอผู้กำกับเนี่ย
อืม
feeling แบบใหม่ๆ มันออกมา มันเป็นแบบตัวละครอีกแบบหนึ่งไปเลย ซึ่งก็เลยเป็นเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีแบบการที่เราแบบคิดว่าอย่างแต่พอมาถึงหน้าเซตเนี่ยมันมี
อืม
moment อีกแบบหนึ่งออกมา ก็เลยดีใจที่แบบคนดูได้เห็น
อ่ะ
moment เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหล่านี้เพราะเราเองก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีตัวละครแบบนี้ขึ้นมาครับผม
อันนี้คือเป็น moment ที่คนดูแบบไม่ได้เห็นแต่
ใช่
ใช
ใช่
มันมีแบบ moment อะไรที่มันเกิดขึ้นที่คนดูไม่เห็นหลังกองมั้งไหมคะ
่
ส่วนใหญ่ผมว่า
แบบที่มันแบบมีความแบบ จิ้นจิ้นอะไรแบบเนี้ยให้ใจมันฟูบ้างมีบ้างไหมคะสองคนนี้
ก็คือผมว่าการทำงานที่สนุกครับผมแล้วก็แบบอย่างที่บอกคือพอทำงานด้วยแล้วก็มันสนุกมันเลยออกมาในละครนะผมเชื่อว่าทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นในละครอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ
เป็นไปตามนั้นไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเบื้องหลังกองอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่มีเลย
ใช่คือความสนุก วันนี้เรามางานอะไรนะครับ <laughs> วันนี้เรามางานอะไรนะครับ
ดิฉันพูดมาในตามสคริปต์เลยนะคะเนี่ยแบบเอ๊ะอะไรนี้มันมีอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะพอดีแฟนคลับอยากจะรู้นิดนึงอยากรู้ไหมคะอยากรู้ป่ะคะเห็นบอกแฟนคลับบอกเขาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ใช่ไหมคะคู่จิ้นคู่ทำไมถึงจิ้นนะคะเพราะอะไรเพราะอะไร
ไหนขอดูสิครับ
น่ารักน่ารักมากโอ้โหแล้วเห็นไหมคุณแฟนคลับคุณมีทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะมีทุกเพศทุกวัยทั้งหมดเลยตอนแรกดิฉันบอกอุ้ยทุกคนตั้งใจมาฟังเรื่องไตมากเอาสรุปไม่ใช่
ครับ ครับ ไม่ครับเขาตั้งใจมาฟังเรื่องไตจริงๆครับ
ไม่ใช่เลย ออกมาฟังเรื่องไตด้วยจริงๆเลยนะคะ
ใช่แต่คือแบบก็คือฟังในเวอร์ชันแบบของเราอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วพายเองแบบมีอะไรแบบพอประทับใจหลังกองอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ยคือจะบอกว่าจริงๆอย่างที่ทุกคนทราบค่ะพี่เจมส์เป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นอยู่แล้วเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเวลาทำงานด้วยก็รู้สึกว่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้ว
ดิฉันจำเป็นไหมคะบนเวทีนี้ไม่ต้องดีกว่าเนาะลงไปเลย
จำเป็นครับจำเป็นครับ
จำเป็นค่ะ
ดีกว่า ลงไปเลยดีกว่าความอบอุ่นทำให้ฉันร้อนรุ่มไปด้วยความอิจฉาริษยาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
จำเป็นครับจำเป็นครับ จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันครับครับ
จำเป็นนะคะซึ่งเร็วๆนี้ถ้ามีความจิ้นขนาดนี้เราอาจจะได้เห็นละครของทั้งคู่อีกไหมเร็วๆนี้มีโอกาสไหม
ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามี
ถ้ามีโอกาส
อ๋อ
โอกาสในอนาคตก็
ค่ะถ้ามีโอกาสใช
นะ
ยินดีเลยครับเพราะว่า
่
เนาะ
ทำงานกับน้องคือสนุกแล้วน้องก็เก่งมากด้วยครับแล้วก็ คือด้วยบทที่บาทแบบใหม่ที่แบบท้าทายเขาด้วยแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าแบบถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานด้วยอีกครับ
โอ้โห
กันค่ะเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกคือทำงานด้วยเรารู้สึกว่าสบายใจแล้วก็สนุกด้วยค่ะถ้ามีโอกาสก็ยินดีใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเคมีเนาะคือเคมีอะไรแบบนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเจอเคมีแบบนี้เชื่อว่าเดี๋ยวผู้จัดเนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็นผลงานของทั้งคู่ออกมาอีกแน่นอนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้
สาธุครับ
<laughs> สาธุนะสาธุนะเนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วนะคะแต่จะเห็นว่าทั้งคู่นี้คือเข้าไปในกองเนี่ยเห็นบอกว่ามีความสุขมากทำงานกัน
ครับ
happy มากแต่มันก็ต้องมีความเหนื่อยมากเนาะถ่ายละครทีอย่างบูเนี่ย
ใช่ ถูก
ค่ะ
เฮ้ยบูไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันเหนื่อยมากมันก็จะมากระทบต่อเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องสุขภาพแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นไงหลักการในการโยงของ
สุดยอดค่ะ
ดีครับดีถึง
เรา
สุดยอด
บอกไงว่าพี่ต้องอยู่ครับ
ใช
ใช่ไหมต้องอยู่นะคะเรามีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างกับการทำงานที่มันหนักหน่วงแบบ
่
คือผมว่าอธิบายหน่อยละกันเพราะไหนๆมาคือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าการถ่ายละครเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วมันเหนื่อยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี้ บอก พูดให้ฟังหน่อย
อย่างละครเรื่องพอรักเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมด10 เดือนในการถ่าย
ค่ะ
10 เดือน
เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งต้องทำงานอย่างน้อย
ใช่
3-4 วัน
ซึ่งปกติต่อละครมันจะมีประมาณ12 ตอนไหมอย่างพอรักมีกี่ตอน
พอรักก็มีประมาณ 15-16 ตอนประมาณนี้ครับ
15-16 ตอนประมาณโอ้โหต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ย1 ตอนเกือบเดือนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือการทำงานเนี่ยก็คือเช้าเย็นเช้าเย็นตลอดก็คือ
ค่ะ
เราอาจจะแบบบางวันไปถ่ายอยู่กลางทะเล บางวันอยู่แบบออฟฟิศมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยครับเพราะฉะนั้นการแบบนอนดึกตื่นเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบคนเป็นนักแสดงต้องเจอ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นลิงก์กับว่า
ค่ะ
ดูแลสุขภาพยังไง เมื่อไหร่ที่มีเวลานอนผมต้องพยายามนอนให้ได้เยอะที่สุดครับ
อ่า ก็คือนอนในกองนั่นเอง
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ใช่ไหมคะ เห็นบ่อยใช่ไหมคะ
บ้างค่ะเล็ก
เอ๊ะ
บ้างบ้างเล็กน้อย
น้อยมีการพักผ่อนสายตาอย่างนี้ใช
นิดนึงนิดนึง่ ระหว่างรอนางเอกเข้าซีนเราก็หลับนิดนึง
ใช่ครับ หรือเวลาวันว่างของเราเนี่ยเราก็จะพยายามนอนตื่นสายนิดนึงเพื่อให้ร่างกายเราได้แบบพักฟื้นครับสองคือเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็อาหารการกิน
อ่า อ่า อ่า
ใช
อืม
ซึ่งเป็
่
อืม
นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเพราะว่า
อืม
ตอนสมัยก่อนตอนที่เข้าวงการแรกๆอายุแบบ19เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอตอนนี้อยู่ช่วง20ก็สำคัญขึ้นมานิดนึง
ค่ะ อ่า อ่า อ่า
ต้องดูแลนิดนึงครับต้องคิดก่อนว่าจะกินอะไรทำอะไรเพราะว่า
ค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่เรากินเนี่ยเป็นพลังงานที่จะทำให้เราทำงานต่อไปได้ครับ
เออจริง
นี่คือในมุมมองของผมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างของเจมเองก็จะมีเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ
อันนี้สำคัญมากครับ
พักผ่อนให้เพียงพอเท่าที่เราจะสามารถทำได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การกินที่บอกว่าสำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับ จริงครับจริง
อ่ะเดี๋ยวจะวกมาเรื่องของการกินอย่างพายเหมือนกันไหมคะ
จริงๆของพายก็คล้ายๆกันเลยค่ะเป็นเรื่องของการกินแล้วก็การออกกำลังกายสำคัญมากคือพายเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพอเรื่องเนี้ยต้องมาเจอบู๊หนักๆมันต้องใช้แรงเยอะมากแล้วแต่ละวันเราอะเผาผลาญไปเยอะมากเราก็ควรจะกินของที่มีประโยชน์ประกอบไปเยอะๆแล้วก็เรื่องนี้ทำให้พายได้ออกกำลังกายเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะหันมาดูแลตัวเองอย่างแบบซีเรียสมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันส่งผลดีต่อร่างกายของเรามากๆเพราะฉะนั้นออกกำลังกายและการทานอาหารที่ดีเนี่ยสำคัญจริงๆค่ะรู้เลย
อ่า อืม อ่าใช่ อ่า ค่ะ อ่า อืมอืม อืมอืม คือแม้ว่าคือนักแสดงจะมีเวลาในการจัดการชีวิตที่ค่อนข้างลำบากกว่าคนปกติทั่วไปหน่อยแต่ว่าสองอย่างนี้มันมองข้ามไม่ได้จริงๆ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่จริงๆทุกอาชีพเลยแบบเราควรจะหันมาดูแลตัวเองได้อย่างให้อย่างดีเลยค่ะเพราะเราจะทำหลายๆอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง
นะ อืม อย่างเรื่องการกินเนี่ยอันนี้ที่สองคนนี้พูดตรงกันก็คือกินต้องกินดี
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันกินมันยากนะกับการที่ไปอยู่กองเนี้ยเราก็จะมีอาหารกองมาบางทีมันก็เลือกยากเหมือนกันที่จะแบบเนาะที่จะแบบเราจะกินให้มันครบหมู่อะไรยังไงบ้างเรามีวิธีในการแบบเป็นเคล็ดลับที่จะแชร์ให้ฟังมาว่าเคล็ดลับดาราเขากินดีได้ไง
คือจริงๆผมว่า ทุกอย่างรอบตัวครับเราสามารถเลือกที่จะกินดีได้ครับ
อ่า อ่า
คืออย่างยกตัวอย่างสมมติอาหารกองถ่ายเขามีแบบมีให้เลือกอยู่แล้วครับผมทีนี้อันไหนที่เรารู้ว่าเราอาจจะแพ้หรือว่าเรากินแล้วแบบอาจจะแบบดูแล้วแบบเอ้ย
ค่ะ อ่า
ไม่ตรงกับสเปคที่เราต้องการใช้คำนี้อาจจะมันไปนิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะกินน้อยลงมาหน่อย
อ่าอ่า เลือกกิน
นิดนึงครับผม
สิ่งที่มันดีอ่า
ใช่แต่ดีที่สุดคือทำอาหารเองครับ
ใช่
อ๋อเหรอ
ถ้ามีโอกาสอยู่บ้านอะไรเงี้ยคือผมก็จะใช้วิธีการว่าเวลาไปทำงานเนี่ยก็
อ่า ค่ะ
ทำตัวให้แบบง่ายที่สุดกินอะไรก็ได้แต่พอกลับบ้านอย่างที่บอกวันว่างของเราเนี่ยครับพยายามกินอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพนิดนึง
ค่ะ อ่า อ่า
ใช่อย่างเช่นจะทำกับข้าวกินเองก็แบบ ก็ดูเลยว่าใส่อะไรบ้างใส่มากน้อยแค่ไหนก็คือเป็นการออฟเซ็ตสิ่งที่เรา
อ่า อ่า อืม
คุมไม่ได้
อืมอืม
บางวันที่เราคุมได้เราก็คุมบางวันที่เราคุมไม่ได้เราก็ปล่อยไปตามสถานการณ์ชีวิตไปครับมันจะได้ใช้ชีวิตง่ายด้วย
อืม อืม ก็คือเป็นเรื่องของการ balance นั่นเอง
ถูกต้องครับ
สร้างสมดุลให้ร่างกายกับตัวเองวันไหนกินผักน้อยอีกวันหนึ่งโอ้โหซัดเลยสลัด
ครับ จริงๆก็ประมาณนั้นครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
ช่วยใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมประมาณนั้น มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันอย่างเรื่องอาหารพวกเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ถูกต้องครับ
มันได้ไหม
จริงๆผมคือเราไม่ได้กินเค็มเท่าไหร่อยู่แล้วครับคือเหมือนแบบด้วยความ
อ่าอ่า
ใช่
ที่ว่าแบบเรารู้อยู่แล้วว่าแบบ
อืม
ผู้ใหญ่สอนมาตลอดอยู่แล้วกินเค็มไม่ดีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราอะไม่ได้ทำอยู่แล้ว
อ่า อ่า
และยิ่งพอมาถึงจุดนี้ที่แบบทำอาหารเองบ้าง
ค่ะ
ก็คืออาจจะใช้แบบอะไรที่มันเป็น low sodium
อ่าเออเดี๋ยวนี้มันมีแบบซีอิ๊วขาว low sodium ทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
ใช่ใช
มันมีหมดเลย่เนาะอ่า
ใช่หรืออะไรที่แบบมีการปรุงโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบ ใส่เกลือเยอะหรือการทำยังไงที่แบบให้อาหารอร่อยโดยที่แบบไม่ต้องใส่เกลือเยอะหรือว่าใส่เค็มเยอะ
อ่าอ่า อืม อืม
ก็จะทำอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็เป็นความสุขของเราที่เราจะได้แบบเหมือนปรุงอาหารกินเองอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า เผื่อวันหนึ่งเจมอาจจะทำมาให้พายได้กินบ้าง
จะบอกว่าเขาทำอาหารอร่อยมากนะคะใช
เฮ้ย จริงปะเนี่ยได้กินจริงเหร่อฝีมือเป็นไงคะ
ครับ
อุ้ยอร่อยอร่อยค่ะ
หน้าตาดีแล้วรสมือยังดีอีกเหรอคะคุณไม่
ใช
ครับ
แฟร์กับโลกใบนี้มากเลยจริงๆเมนูอะไรคะที่ทำให้
่ บางทีพี่เจมส์ก็ทำแบบมาที่กองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปขอชิมของเขาเขาจะมี
อ่า ก็คือไปแย่งเขากินเหรอคะคุณตายแล้วคุณคะเขาอุตส่าห์ทำมาจากที่บ้านหรือพี่เจมส์เขาตั้งใจทำมาให้ด้วย
ใช่ค่ะ
มาทำมาแชร์ให้ทุกคนอยู่แล้วครับ
เอาทำมาแชร์ทำ
อ่าใช
ใช่
มาแชร์เมนูอะไรเมนูอะไรบ้าง
่เขาก็จะมีแบบสปาเกตตี้ของเขาใช่เป็นกุ้งเป็นหรือบางทีเขาก็ทำสเต็กมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห โอ้พูดตายแล้วโอ้ยตาย่แล้วโอ้นี่
ใช จะบอกว่าอร่อยค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยใช่
น่าดูภูมิใจใช่ไหมครับอันนี้
ภูมิใจภูมิใจอยาก
แล้วยิ่งแบบว่าเขาเลือก
อ่า
ว่าอะไรวัตถุดิบในการทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทานเรา healthy ใช
อ่า อ่า อ่าเราก็เลยไม่กินข้าวกองอีกต่อไปรอไปกินข้าวกล่องของพี่เจมส์เลยทีเดียวเออดีเป็นไอเดียที่ดีประหยัดเงินด้วยนะคะ
่ มาแย่งของเขากิน ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นอกจากไปแย่งข้าวเขากินแล้วนะคะ <laughs> พายเองทำมีวิธีในการคุมเรื่องของความเค็มของอาหารได้อย่างไรบ้าง
อืม
จริงๆปกติพายส่วนตัวเป็นคนทานอะไรแล้วไม่ค่อยปรุงอยู่แล้วค่ะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ปรุง
ใช่
อ๋อ
ครับ
พายไม่ปรุงก็
จริงเหรอ
ทานก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ปรุงครับ
อ๋อคือมายังไงก็คือกินอย่างนั้นเลย
ใช่ คืออย่างนั้น
ครับ
โอ้ดีมากเออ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 
เลยใช่ค่ะเพราะว่าคือคุณพ่อคุณแม่สอนตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันว่าก็คือแบบพยายามไม่ปรุงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเฮ้ยถ้าอันไหนมันรู้สึกว่าเราอยากได้รสชาตินี้เพิ่มขึ้นเราก็ใส่นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่อะหนูไม่ปรุงอยู่แล้วหนูก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทานแบบ
ค่ะ อ่า อ่ะ ค่ะ อ่า
clean อยู่พอสมควรนะ
กินเมนูเด็ก
กินหนูชอบกินอาหารแบบใช่ค่ะทานอาหารเด็กมากเลยค่ะไม่หนูไม่ทานเผ็ด
เอาจริงเหรอ อ่ะไม่เผ็ด
ใช่แล้วก็พวกอะไรที่มัน แบบค่อนข้างจะ extreme หรือว่า exotic หน่อยแบบอาหารป่าหรืออะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยทานใช่หนูชอบกินแบบอาหารที่แบบทานง่ายๆจืดๆหน่อยอันนี้แบบเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
ไม่กินเออ มักกะโรนีผัดมะเขือเทศอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> จริงเหรอคะไข่คนอะไรอย่างงี้เมนู
มักกะโรนีใช่ค่ะใช่จริงๆค่ะ ใช่ค่ะอุ้ย ทุกเมนูนี่คือใช่เลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะเมนูเด็กอนุบาลไหมคะ
ใช่หนู
เมนูเด็กอนุบาลมากเลยชอบอะไรเงี้ยเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแต่รู้สึกว่าทานแล้วมันก็ clean ดีนะคะมันก็ไม่มีอาการแบบปวดท้องหรือว่าแสบท้องหลังการทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ของหนูก็จะเน้นเป็นเรื่องของการเติมโปรตีนให้ตัวเองเพราะว่าหนูต้องการใช้โปรตีนเยอะหน่อยใช่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม อ่าอ่า อืม อ่า กล้ามเนื้อเนาะ
กล้ามเนื้อใช่ค่ะประกอบกับออกกำลังกายด้วยมันก็จะออกมาแบบพอดีเลยใช
พลังงาน อืม อืมอืมแต่อ่ย่างที่รู้กันดีเค็มเนี่ยไม่ดีต่อนักแสดงเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลากินเค็มมาเยอะหน้ามันบวม
อ่
อ่า
ใช่
าใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่
ไหมมีอันนี้ต้องเลี่ยงเลยใช่ไหมเหมือน
ใช่
ใช่ครับ
ดิฉันเคยได้ยินมาว่าก่อนจะไปถ่ายโฆษณาถ่ายละครต้องห้ามกินเค็มเลยเพราะว่าอีกวันหนึ่งตื่นมาหน้ามันจะบวมเลย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่คือ
ใช่
เออ
ก็อย่างที่บอกคือลดโซเดียมแล้วก็คุมให้อยู่ใน
อ่า
คือไม่มีเลยก็ไม่ดีครับหมายถึงว่ามีปรับ
อืม
ใช่
ในจำนวนที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ร่างกายมันสมดุลด้วยแต่ถูกครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่โซเดียมเยอะเนี่ยวันรุ่งขึ้นหน้าอาจจะบวมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า เห็นไหมไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพความสวยความงามกระทบไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของนักแสดงเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามันเกินอย่าเค็มเกิน
ครับ ถูกครับ อ่า ใช่ครับใช่
อย่าเผ็ดเกิน
คือมันมีเคล็ดลับง่ายๆตอนนั้นผมเคยถ่ายละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษเล่นเป็นหมอไตด้วยใช่ไหมครับ
อ่ะ เออแชร์ให้ฟังหน่อย
คือเขาก็จะบอกว่าแบบในซีนก็จะบอกเลยว่าแบบสมมุติว่าแบบเนี่ย กำลังจะปรุงก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ก็พูดมาเลยว่าแบบ น้อยๆหน่อย
น้อยๆกินน้อยๆหน่อยอ๋อ
ใช่จะปรุงเลย
อ๋อปรุงน้อยๆหน่อยอ๋อตกใจนึกว่า
ปรุง ไม่ถ้าไม่กินก็ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
อิ่มครับ คือหมายถึงว่าสมมติน้ำปลาเนี่ยครับเคยใส่แบบสมมติ2ช้อน
กินได้แต่ปรุงน้อยๆหน่อย อ่า อ่า
ก็เหลือแบบครึ่งนึง นิดเดียวอันนี้ลองดูก่อนบางทีการที่เราแบบลองอะไรที่แบบ
ครึ่งนึง อ่า
แบบเป็น feel อาหารเด็กนะครับ
อ่า
สมมติจากทุกคนจะมาเปลี่ยนกินแบบน้องพายก็อาจจะแบบ
ใช่อาจจะไม่ไหวบางท่านก็ไม่ได้ชอบแบบนี้
ไม่ได้ เออใช่
ใช่
ใช่
ลดลงสักหน่อย
ใช่ลดลงสักหน่อย
ใช่ค่ะ
ลดลงสักหน่อย
แล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอย่างที่บอกครับคือถ้ากินแล้วแล้วก็ถึงเวลาวันหนึ่งแบบเราต้องไปรักษาไตจริงๆอ่ะมันเป็นกระบวนการที่แบบค่อนข้างยากนิดนึง
อ่า อ่า จริง
แล้วก็ต้องใช้
ค่ะ
อืม
เวลาแล้วก็ มันผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ครับที่เราจะแบบต้องไปเจอวันนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแก้ได้ตั้งแต่วันนี้เราดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้อะครับมันเป็นสิ่งที่ดี
อ่าอ่า โอ้
ใช่
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบใช้ชีวิตที่แบบต้องดูแลตัวเองแล้วก็ซ่อมแซมในวันข้างหน้าครับ
อืม อืมจริง
อืม
อืมใช่
อ่ะแล้วฝั่งพายอะคะคิดว่าเราอยากจะบอกคนยังไงบ้างให้เขาเนี่ยลดเรื่องของการบริโภคเค็มลง
คือพายรู้สึกว่า ปัจจุบันนี้คนก็หันมาสนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นมากๆเลยซึ่งเป็นสิ่งดีมากๆเลยค่ะดีใจมากที่เห็นทุกคนแบบเลือกทานอาหารมาก
อืม
อืมอืม
ขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นทีเนี้ยอย่างที่พี่เจมบอกเราจะได้ไม่ต้องไปคอยซ่อมแซมร่างกายเราในเมื่อในตอนที่ร่างกายเราเหมือนไม่สามารถซ่อมแซมได้เท่าตอนนี้อีกแล้วอะไรเลยค่ะถ้าเริ่มไวๆหน่อยก็จะเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องเหมือนโอ้ตัดขาดเลยอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะแค่ลดลงสักนิดนึงหนูว่ามันก็ส่งผลแล้วแหละมันก็จะเห็นผลในอนาคตแน่นอนใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ
อืม ไม่ไหวแล้ว อืมอืม อ่า อ่าอ่า อืมอืม
ใช่
เนาะจริงเนาะคือค่อยๆลดลงก็ได้อะอยากถามแฟนคลับดีกว่าวันนี้ปกติใครรู้ยอมรับสารภาพเลยมีใครรู้ว่าตัวเองเป็นคนกินเค็มมากๆไหมมีไหมแบบติดเค็มอ่ะ
อืม ใช่ ใช่
มีไหมเราพยายาม
ไอ้ยกมือเบาๆก็ได้ไม่ต้องยกอย่างนี้นะครับแบบ
มีได้
มีเนาะมีเนาะ
มีครับมีเพราะว่าเคย
เนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมคะอ๋อ
ไปทานข้าวกับพวกเขาอยู่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างอ๋อ
ก็เขาก็
โอ้ปรุงสนั่นเลยนะ
เต็มที่เลยครับผม
เต็มที่เลยนะคะเมนูอะไรบ้างที่ปกติสั่งกันต้องปลาร้าต้องมีอ่ะใช่ไหมคะปลาร้าเนี่ยใช่เลย
ใช่
เป็นตอนๆเลย
ก็ มันคือความผมถึงบอกครับมันคือความสุขของชีวิต
อ่า โอ้
ใช
แต่วันอื่นที่เราเลี่ยงไม่ได้ถ้าที่เราเลี่ยง
่
อืม
ได้ครับก็พยายามแบบหันมากินอะไรที่แบบ
อ่า
คลีนหรือเป็นอาหารเด็กก็ได้คือสมมติอาทิตย์หนึ่งมีตั้ง7วันเนี่ยครับเราอาจจะแบบแบ่งก็ได้ผมว่า
อ่า อ่า อ่าอ่า
ใช่ใช
วิธีนี้ก็ work
อ่าเออ
่
อย่างที่ผมบอกครับบางทีเวลากองถ่ายเวลาเราไปทำงานหรือไปที่อื่นนะบางทีเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับวันที่อยู่บ้านก็พยายามทำอะไรที่มันแบบสบายๆแล้วก็แบบอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเป็นคนที่ติดกินรสที่กินอาหารที่มีรสชาติ
ดีนะ ค่ะ อ่า
ก็ลองหาวิธีการปรุงอาหารหรือทำอาหารโดยที่เรา ไม่ต้องใส่เกลือใส่อะไรเงี้ยแต่ว่ารสชาติอาหารก็ขึ้นมาได้
ยังให้ทานอร่อยอยู่เนาะแต่แค่แบบค่อยๆลดลงมา
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
ก็อาจจะหาแบบวัตถุดิบอะไรต่างๆวัตถุดิบสดๆที่มันก็
ที่มันแบบแทนกันได้
มีรสชาติที่มันอูมามิอยู่แล้วนะ
ถูกต้องครับ
กลมกล่อมอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยใส่ลงไปแทนที่จะต้องไปแบบโอ้โหเติมน้ำปลาเติมซีอิ๊วเติมเกลือลงไปเยอะๆแบบนั้นมันก็
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวเหมือนกันเชื่อว่าวันนี้แฟนคลับน่าจะ ได้อะไรสักนิดนึงไหมคะนอกจากความฟินไหมคะวันนี้แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยบอกกับเจมส์กับน้องพายหน่อยว่า
นอกจาก
เราจะกินเค็มน้อยลง ได้ไหม
พยักหน้าก็ได้ครับพยักหน้าก็ได้ครับ
สัญญาไหมคะ สัญญาไหมคะเราจะกินเค็มน้อยลงอย่างปลาร้าของพี่ <laughs> ปลาร้าของพี่เราอาจจะ กินส้มตำได้ทุกวันแต่ส้มตำปลาร้าอาจจะกินแบบอาทิตย์ละ3 ครั้งนะวันอื่นอาจจะเปลี่ยนเป็นส้มตำไทยอะไรแบบนี้เนาะ
หรือตำเด็กก็ได้ส้มตำเด็ก
ตำเด็กแบบ
ตอนเด็ก
น้องพายหรือ
จริงๆหนูก็ทานปลาร้านะคะแต่ว่า
เอาจริงเหรอ
แบบปลาร้าไม่พริกอย่างเงี้ย
อ๋อคือใส่ปลาร้าแต่ว่าไม่พริกไม่เผ็ดอีก
ไม่พริกใช่ไม่เผ็ด
หรือไม่ก็มากินข้าวที่บ้านน้องพายเลยดีกว่าดีไหมคะ เนาะทุกคนก็จะห่างไกลจากโรคไตอย่างแท้ทรูแล้วก็ให้พี่เจมส์ช่วยทำอาหารมาให้กินแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนสัญญาแล้วนะว่าจะกินเค็มน้อยลงนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีอยู่กับทั้งเจมส์แล้วก็พายเนี่ยไปเรื่อยๆเลยเพราะ
ยินดีค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกถ้าทุกคนจะต้องเป็นโรคไตไปโรงพยาบาลเขาไปไหนตามไปไม่ได้แล้วนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่อยากจะเห็นเขาแค่ในหน้าจอถ้าอยากจะสัมผัสด้วยตัวเป็นๆแบบนี้อยากมาตามอยากมาอยู่ด้วยกันโตไปพร้อมๆกันเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
แต่ดูผมว่าทุกคนที่นี่สุขภาพดีอยู่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ดูก็รู้ว่าทุกคนสุขภาพดีดูแลตัวเองดีหัวเราะอะไรครับผม
หัวเราะนี่คือ
เห็นด้วย
เห็นด้วยนะคะหรือแบบ
เห็นด้วย
อุ๊ยเขาชมเราแต่เราไม่ได้ทำเลยว่ะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะโอเค
ทำครับผมเชื่อว่าทุกคนทำด้วยอย่างที่น้องพายบอกว่าเทรนด์เดี๋ยวนี้ครับการดูแลตัวเองมันมาแรงมาก
ทำ อ่ะ
การแบบ หันมาใส่ใจตัวเองออกกำลังกายดูว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปบ้างเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นแบบ low sodium เยอะมากอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับผมแล้วก็ผมก็อยากให้ทุกคนแบบหันมาทำตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ลองดูครับมันอาจจะแบบมีการเปลี่ยนนิดนึงแต่เราลองคิดถึงภาพว่าแบบโอเคเพื่อร่างกายของเราเพราะเวลาค่าไตมันขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายครับมันทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยแบบมันเป็นได้หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นสังเกตเวลาค่าไตขึ้นเนี่ยคุณหมอจะตกใจพอสมควรเวลาไปเช็คร่างกายเพราะฉะนั้นก็คือดีที่สุดคืออย่าทำให้หมอตกใจครับ
ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ <laughs> อันนี้คือ point เลยถูกไหม
ถูกใช่ไหมครับผมพูดถูก
ใช่เพราะจะแต่ก็จริงนะเพราะหมอตกใจไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดี
ไม่ใช่เรื่องดีเลย
ไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดีเขาคงไม่แบบโอ้คุณไขมันดีจังเลยครับเขาตกใจตรงที่ตายแล้วไตจะวายไหมเนี่ยอีก2
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช
วันอะไรแบบนี้นะ
่
ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอ ก็คือเป็นเคสอย่างนี้ก็อยากฝากตรงนี้ไว้ด้วย
แต่หนูว่าในเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ค่ะ คือหันมาดูแลตัวเองกันเร็วเร็วกว่า
ปกติ
ใช่ค่ะแบบคือเด็กๆก็คือเริ่มดูแลเรากินอะไรเราอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าใน generation ต่อไปอ่ะแบบคนเราจะแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่แบบยั่งยืนมากขึ้นด้วย ก็เลยอยากฝากว่าเอ้ยถ้าเราเริ่มถึงเราอาจจะเริ่มช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มทำ
อย่างน้อยก็ได้ทำนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ เรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจะได้อยู่กับเจมส์แล้วก็ผ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ใครที่แบบไม่ยังสงสัยอยู่นะครับสามารถมาที่บูธข้างล่างได้นะครับที่บูธเขาจะให้ข้อมูลได้ดีกว่าผมกับน้องแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับสงสัยอะไรยังไม่กล้าพูดตอนนี้ไปถามพี่ๆเขาได้เลย
ใช่แต่เขาจะตามคุณกลับไปหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่แล้วครับไม่แล้วครับเดี๋ยวถ้าเขาสงสัยเดี๋ยวเขามาแน่นอนครับ
อยู่ก่อน
เพราะงานหยุดมีทั้งวันครับ
ถึงเย็นเลยนะคะอยู่ยาวๆถึง 5-6 โมงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาพายกับเจมส์ก่อนได้ แล้วก็กลับมาตรวจเรื่องของสุขภาพไตตรงนี้ได้นะคะ สุดท้ายอยากให้เจมส์แล้วก็พายฝากอะไรนะคะ ไปถึงแฟนคลับเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็ละครเพราะรัก4ตอนสุดท้ายของเราด้วย
พี่เจมส์เชิญก่อนเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ in trend นะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบหันมาทำนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นการตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับ ที่เราตั้งใจทำงานที่เราแบบใช้ชีวิตมาแบบเหน็ดเหนื่อยอะไรเงี้ยบางทีเข้าใจว่ามีบางวันที่เราต้องตามใจตัวเองตามใจกินอะไรที่เราชอบ แต่พยายาม balance วันอื่นที่เราแบบสามารถคุมได้ก็คุมทำกับข้าวกินเองที่บ้านได้ก็ทำเพราะเรารู้ว่าเราใส่อะไรเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อสุขภาพของเราแล้วก็เพื่อที่เราจะได้ดูแลคนที่เรารักนานๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ฝากละครเรื่องเพราะรักด้วยครับ
ค่ะปรบมือให้กับเจมส์หน่อยนะคะ อ่ะพายบ้างพายบ้าง
ก็โหพี่เจมส์พูดดีมากเลยค่ะ
อย่าบอกว่าเหมือนพี่เจมส์ไม่เอา
ไม่เหมือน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 ครับ
ไม่เหมือน ก็จริงๆ อย่างที่พี่เจมส์บอกก็คือตอนนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยหันมาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่ามันจะทำให้เรามีชีวิตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็อยู่อย่างไม่เจ็บปวดไม่ทรมาน อยู่อย่างมีความสุขไปเรื่อยๆจนโหจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะ ก็อยากให้ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็ขอฝากเพราะรักด้วยนะคะ
อ่ะเราพอรักเราพอรักพอรัก
เพราะรักเหลืออีกกี่ EP ครับ
4ค่ะ
4ใช่ไหมครับ
ใช่เหลืออีก4ตอนสุดท้ายคือจะบอกว่าแบบ
ไม่อยากให้จบเลย
ใช่
เลยไม่ได้นับเลยครับ
อ๋อจะบอกว่าแบบ
อ้าวอยากให้จบเหรอครับ
จบแล้วเดี๋ยวเราก็เล่นเรื่องใหม่กันไง
โอเคดูย้อนหลังได้อยู่ดูย้อนหลังได้
แต่ละครจบอ่ะเรื่องของเราก็อาจจะไม่จบก็ได้นะ
หมายถึงเรื่องไตใช่ไหมครับ
เรื่อง
เรื่องไตนั่นแหละ
ใช่เรื่องไตแล้วก็หัวใจด้วยนิดนึง
โอเคครับผม
ก็ขอฝากด้วยค่ะขอฝากด้วยเพราะว่าสี่ตอนสุดท้ายจะบอกว่าเข้มข้นมากๆ
ชม
แล้วก็อยากให้รอดูจุดจบของทุกๆตัวละครว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็ฝากติดตามนะคะพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง 3ค่ะ
ฝากติดตามพอรักด้วยขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ความเข้มข้นให้เป็นเรื่องของละครนะคะ อาหารเนี่ยกินให้มันพอดีพอดีจะได้ดูแลเรื่องของไตด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอบพระคุณนะคะ เจมานะคะ แล้วก็พายรินรดามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งเป็นสิ่งสัญญานะคะ ว่าเราจะกินเค็มให้น้อยลงนะคะ และเดี๋ยวดิฉันขอเรียนเชิญนายแพทย์วุฒิเดชโอภาสเจริญสุขนะคะ นายกสมาคมโรคไตค่ะ ขึ้นมามอบของที่ระลึกนะคะ คุณหมอเชิญเลยนะคะ มีโอกาสได้ปะทะแล้วค่ะ คุณหมอไม่ยืนฝั่งข้ามเจมาหรอคะ อ๋อโอเคอ๋อโอเค แหมคุณหมอน้อยใจไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวฉันเถิบมาให้ตรงนี้ เดี๋ยวให้ พี่ๆถ่ายภาพนิดนึงนะคะ เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ จากทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยของเรานะคะ ให้น้องไผ่และให้พี่เจมส์ด้วยนะคะ อ๋อได้เลยได้เลยค่ะ บอกแล้ววันนี้ ฟินเวอร์ เรื่องของไตกับใจเราก็จะดีไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะ จะได้อย่างที่เจมบอกไปว่า อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจะได้อยู่ดูแลคนที่รักไปนานๆดีกว่าเซลฟี่นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันนิดนึงครับ อ่า
เพราะทุกคนที่ถูกบันทึกภาพในนี้นะคะ ก็จะเป็นสักขีพยานนะคะ แล้วก็ เป็นตอนนี้มีหลักฐานแล้วนะคะ เมื่อกี้ใครสัญญาไว้ ว่าจะกินเค็มลดลงนะคะ เดี๋ยวเจมจะขออนุญาต เก็บภาพที่ระลึกสักเล็กน้อยนะคะ ยิ้มค่ะทุกคนถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกันนะคะ อีกรูปนะคะ 1 2 3 ยิ้ม โอ้โห นี่ เดี๋ยวขอกล้องใหญ่อีกนิดนึงนะคะ ทีนี้เก็บภาพชัดทุกรายละเอียดเลยนะคะ ใครสัญญานะคะว่าจะกินเค็มน้อยลงนะคะ มีภาพหลักฐานแล้วนะคะ mini heart ค่ะ โอเคค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทั้งเจมมานะคะ แล้วก็พายลีลาดามากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับเจมแล้วก็พายต่อได้นะคะ แต่เมื่อกี้เป็นเครื่องสัญญาแล้วนะ เมื่อกี้เรามีภาพพยานหลักฐานแล้วว่าทุกคนจะกินเค็มน้อยลง อย่าเห็นว่าโอ้โหไปกิน